สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปอก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย แล้วก็จะเป็นการพับแบบรูปแบบใหม่ๆค่ะ ก็จะเป็นการพับแบบดอกแสงประทีปสี่ทิศนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้สองแบบเป็นการผสมสี แบบแรกนะคะจะเป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิล หรือว่าเบอร์สองก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นกากเพชรขาวค่ะ และแบบที่สองนะคะจะเป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล เช่นเดียวกันจะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่ายี่ห้อต่างๆ ตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สิบเอ็ด นิ้ว จำนวน สี่ละ สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และต่อไปนะคะเพื่อนๆก็นำริบบิ้นมาจับคู่สีกันในรูปแบบนี้ ทำแบบเดียวกันจนกว่าจะครบทั้งสี่คู่ค่ะ และประขอเพิ่มเติมในคลิปนี้นะคะ สามารถทำเป็นแนวเส้นริบบิ้นใช้เพียงแค่สี่เส้นก็ได้ก็คือการใช้เส้นเดี่ยวก็ได้นะคะ ไม่ใช่เป็นเส้นคู่ตามแบบในคลิปก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก เมื่อเราจับคู่สีจนครบทั้งสี่คู่แล้วต่อไปนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ เก้า เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม คู่เหลือไว้หนึ่งคู่เป็นคู่หลักคือคู่ที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นคู่ด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกคู่ค่ะ และเมื่อคู่ที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปนำคู่ที่สองมาเลยค่ะ คู่ที่สองนะคะนำมาคล้อง คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สาม คล้องคู่ที่สอง สุดท้ายคู่ที่สี่ คล้องคู่ที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของคู่ที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของคู่ที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆวางเหรียญลงไปตรงกลางฐาน ต่อไปนะคะเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นคู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำคู่ที่หนึ่งค่ะจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ พับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน สุดท้าย ซ้ายพับไปขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้คู่ที่หนึ่ง จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นคู่สั้นเท่านั้นของแต่ละมุมนะคะ เริ่มต้นการสอดคู่ที่หนึ่งจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน สุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นอีกเช่นเดิม และขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่ง เริ่มต้นการทำคู่ที่หนึ่งจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ บิดมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คู่ที่สอง หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง คู่ที่สองก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ทำแบบเดียวกัน โดยการจับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบนเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ จบคู่ที่สอง เริ่มคู่ที่สามค่ะ หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นคู่ที่สามก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบคู่ที่สามเริ่มคู่ที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ จากนั้นคู่ที่สี่ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงาม และต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่สอง เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆจับแนวเส้นที่เป็นเส้นแนวตรงฝั่งขวาด้านบนตรงนี้ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นคู่ที่หนึ่งทางด้านซ้ายให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ โน้มมาทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ จากนั้นจับแนวเส้นค่ะ พลิกหงายขึ้น ต่อไปค่ะ จับแนวเส้น โค้งคว่ำลงค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ เป็นการสอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงค่ะ ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัว จากนั้นดึงให้กระชับพร้อมกับให้ตรงส่วนของมุมโค้งตรงนี้ คล้องทับตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เข้าไปด้วยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ จบคู่ที่หนึ่ง ต่อไปเริ่มคู่ที่สอง หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นคู่ที่สองค่ะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิม ในส่วนของคู่แนวตรงด้านบนฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นคู่ที่สองทางด้านซ้าย ก็ทำแบบเดียวกันโดยการจับแนวเส้นโค้งไปทางด้านขวา และพลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และสอดปลายเกี่ยวเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัวดึงให้กระชับพร้อมกับให้มุมโค้งตรงนี้ คล้องทับมุมสามเหลี่ยมเข้าไปด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ จบคู่ที่สองเริ่มคู่ที่สามหมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และเส้นแนวตรงฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนเช่นเดิม จากนั้นคู่ที่สามก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบคู่ที่สามเริ่มคู่ที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นคู่ที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วต่อไปนะคะ ดึงให้กระชับ โดยตรงส่วนของปลายกลีบตรงนี้นะคะ ปาจะเว้นให้มองให้เห็นในส่วนของแนวเส้นหรือว่าสีด้านในด้วยค่ะ จะไม่ดึงแบบว่าจนแหลมจนมองไม่เห็นนะคะ ปาจะทำกลีบให้เหลือมุมตรงกลาง แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งสี่มุมค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกมุมแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดคู่ที่หนึ่งจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน สุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากฝั่งไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ